สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าชีกกอกนะคะ ต้นไม้ลุงนะคะ ตรงนี้ตายแล้ว เอาน้ำที่ไหนมาลดแบบนี้
เราจะเอาฟางไปทำที่ไหนปลูกผัก
เอ้ย
ปลูกผักด้านล่าง
ฮอดบอก
แต่ด้านบนก็เหี่ยวหมดแล้ว
เราจะยกยังไงได้8 นาทีมาสักใกล้เลย
เอากะยาจีบอก
โอ้ยนู่นจอตรงโน้นให้มันได้เดินหน่อย
โอ้ยเจ้ามันไม่ได้เบาได้ถอนอันนั้นนะ
อันไหน
อันยาน่ะแล้วมันไม่ได้เบาได้
มันไม่ได้เบาค่ะ
เบายกมาเป็นพันก้อนแล้วตั้งแต่วันที่เอาบ้านลุงเสือเนี่ย
อ่ะยกเบิงดู ยกเบิงดูอ่ะยกเบิงดู
หนักตรงไหน
ท่านเสือเอ้ย
อืมมันเสือ
ไม่ใช่ของเบาๆ
ยกเบิงดูว่าเบานะ
มาทำอะไร
เสือนอนนอนง่าย
บ้านบุญเหลือบุญรอด
อ่ะคือมันบนนี้
ทำอะไรหรอ
มาขอฟาง
มาจากไหนคะ
บุญเหลือบุญรอด
สวัสดี FC ทุกท่านนะคะนี่ฮะมาทำอะไรกันที่ท้ายสวน
เปิดผ้าม่านฟัง
ไป
ฟังฟัง
ระวังต้องหน่วยยากก่อนต้องหน่วยยากเพราะว่าหน่วยไอ้นี่
อ้าวถ้าไปโดนปุ่มอะไรเนี่ย
หน่วยสแกน สแกน
มีเห็ดไหม
พับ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 
อ้าวมันไม่ลงมาเลย
หืม ย้อนแสงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเห็ดจังสั้น
เฮ็ดอะไรสะ
เข้ามาได้เอาหลายปะนะเอาเงี้ยๆอย่าไปดึงหมดไม่ดึงหมดหรอก
เอาแง้มๆบ่
เออดึงเอาขอบมันจะเอาเบิร์ดเห็นยังจะหน่อยยากคุมอีก เจ้าเสียเอาไปเบิร์ดนี่บ่เห็ดพักสำนีหนึ่ง โอ
ทั้งห้มด15 วงนะ
15 วงเจ้าเสียจะก้อนเอาเบิร์ดหนีเบิร์ดกล่องนี่เลยเหรอ
ไม่รู้ 15 วง
15 วงก็
โอ้มันจะยุบนะเนาะ
วงหนึ่งก็ใช้2 ก้อน
สวัสดีค่ะ
อ้าวประมาณนี้
เอา
สวัสดี
แหละ
เท่าไหร่ก็คูณดิ
FC ทุกท่านนะคะ
เอา
30
สวจะมาเอาอะไรตรงนี้นะคะ
30 ก้อนบ่
บุญเหลือบุญรอดก็ไม่อยู่แล้ว
ท่อหนึ่งวงอ่ะใช้
จะมาเอาอะไร
ฟาง2 ก้อนประมาณนี้แหละคงไม่มากกว่านั้นหรอก
ตอนนี้ก็ขึ้นไปแล้วนะคะ เอ้าทำไมมันดำแบบนั้นล่ะปุ๊มันเกิดอะไรขึ้น
เฮ็ดจังได ย้อนแสง เอายกคู่ละคนคนละคู่
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมมนโอมชาแนลพุทธที่ 5นะครับฝากดูคลิปหนึ่งคลิปย้อนหลังให้ด้วยเด้อ
พี่เพนว่าจังไหนต้องเอาออกใช่บ่
มา ดาด้าอยู่ข้างบน
มันต้องเอาออกนะไม่ได้ตัวเบานะ
ย่าเดี๋ยวนี่มันจะรุด
เดี๋ยวมันจะรุด
ดาด้ามา
อ้าวพวกนี้ผู้ใดดึง
อ่ะ วางยาวเนาะ
ใครจะตัวสูงขนาดนั้น
เนื่องจากว่าตอนนี้บุญเหลือบุญรอดไม่อยู่แล้ว เราก็จะมาเอาฟางของบุญเหลือบุญรอดใช้งานอย่าง
อื่นบนล่างไป
ก็ได้ออก
เพราะว่าเราไม่ค่อยไว้ใจฝนมันจะตก
ถ้ามันถ้าจะตก
ทำท่าจะตกตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
คิดว่าต้องใช้กี่ก้อน
เยอะอยู่เลย
ไม่รู้เอาไปเต็มคันรถนี่แหละ
เนาะ
อ่ะ
ตอนที่เราใส่ตอนบ้านมะอ้วนเนาะ
อ่ะแอน
ได้หลายขนาดนั้นเลยเหรอ
อันนี้เขาเอาดินใส่เยอะแล้วไง
อ๋อเอาดินใส่เยอะแล้ว
เออเขาไม่
งานก็ฟางก็ไม่ต้องเยอะ
เออ
ค่อยว่าหนึ่งเนี้ย
เออ ค่อยว่าพอแล้วมั้ง
หนึ่งเนี้ยใช้ได้ประมาณสองท่อเนี่ย
พอว่ะ
หนึ่งก้อนน่ะได้
ไม่
เอาถ้าว่าไอ้เมื่อมันใส่ดิน
ประมาณสองท่อ
เราเมื่อใส่ดินไป
เยอะแล้ว
ไม่เขาใส่ดินไปแล้ว
เยอะแล้วนะ
อ๋
เสือ
เขาใส่
เออ
อ
ฟางแล้วก็ใส่ใบไม้อีกเนาะ
แสดงว่า
ใส่ปุ๋ยอีก
เพอหนึ่งอันเนี่ยใช้ได้ประมาณสามท่อเนี่ย
อ่ะ พอแล้วมั้งเนาะ
ไปพอก็พอห้า
อ๋
เอา
ไป
อันนี้
อ
อีกอันนึงไหม
อีกอัน
นะอีก
ห้าเออไก่ปุ๊นั่นแหละ
มาอีกอันนึงก็ได้อ่ะ
ถ้ามันเหลือก็ทิ้งไว้นั่นแหละ
เออถ้าเหลือก็ไว้นะ
แน่ใจเหรอ
เอาไว้คุมต้นผักหวานเนาะย่า
เออเอาไปคุมต้นผัก
อืม
อ๋อเข้าใจว่า
หวาน
เชิญขึ้นไปสิ
เขายังไม่ได้ใส่ดินคิดว่าอันนี้ลงไปก่อน
ใส่ดีแล้วใส่ดินครึ่งนึง
ใส่ดินแล้ว
ใส่ดินครึ่งนึงแล้วก็ฟางแล้วก็ปุ๋ย
ดินแล้วก็ฟาง แล้วก็ใบไม้แล้วก็ปุ๋ย
เออเผื่อย่าจะใส่ต้นมะม่วงด้วยไหมคลุมต้นมะม่วงไหม
ค่อยเข้าใจว่าเขาจะเอานี้ลงไปก่อน
น่ะดีแล้วที่บอกเอาออกเบิดเนาะ
อ๋อ
อ่ะ
ปิด
พ่อแน่ใจนะ
อ่ะ
เอาไปอันหนึ่งก็ได้
เอาอันนี้เอา
เออเอาไปคุมต้นผักหวานเลยย่าจะได้ไม่ขึ้น
เหลือดีกว่าขาดเอา
ทำไมอ๋อ
คุมต้นผักหวาน
อ้าว
เอา
ก็ได้
คุมแล้วมันก็ย่าก็ไม่ขึ้นไง
เหลือดีกว่าขาด
ต้นผักหวานที่ข้างนอกนี่เด้หนึ่ง
อ่า ย่าจะได้ไม่ขึ้นไงเราคุมให้ย่า
ขึ้นมัน
อ่ะมา ไป
ครึ่ง
อ่ะ stop ไว้ก่อนดาด้า stop ไว้ก่อนนะ
มาคุมไว้เหมือนเดิมคุมไว้เหมือนเดิม
มา
มันจะได้ไม่เปียกฝน
ตกลงกันว่า
ตกลงกันว่า
เอาไปแค่นี้
ความจริงอ่ะเรามาเขี่ยเอาไปใส่
stop สองเลย
ถ้าใส่ดินแล้วมันใช้ไม่เยอะแล้ว
แป้งผักก็ยังได้
เออนะ
นึกว่าจะลองถาม
ได้อยู่
ขี้ปุ๋ยนี่บ่
ข้างล่างนะ
อืม
ขี้วัวก็ยังได้อยู่นี่
อืมมันแห้งหมดแล้วเนี่ย
พรุ่งนี้เช้าก็จะรดน้ำเพิ่ม
คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับสวัสดีครับ
เฮ้ยสยางเฮานั้นยังโดดเลยที่ได้ว่าไม่ได้
สมัยก่อนถ่ายคลิป 2 นาทีก็ลงทำไมต้องรอ8
สยามบอก ก็เอาตัวใหญ่แล้วก็เอาตัวน้อยน้อยนั่นแหละมาเจอทำมันไม่รู้มันไม่ได้เหรอ
ช่วยการโฆษณา
แล้วเขาดูถึงไหมประเด็น
เออเพราะว่าสายยางตัวนั้นเขาก็เอาลงไป
อยู่กี่กอมาก่อน
ไม่ได้ 4 นาทีแล้วก็เอาไปลงอีก4 นาทีมันก็8 นาที
2 นาที
เออได้
พอดี
3
8 นาที
แหละไป
นาที
พอดี
คลิปที่ถ่ายป้าแตน 3 นาทีแอนได้200,000 300,000เนาะ
พี่แก็บบอกเออเอาที่แก็บ เอา นี่นะคะพี่แก็บ
อ่ะเสือยกมา
แก็บ เอาไปหมดไหมพี่แก็บ
นั่งแกลบ
เอาไปเลยไปหมดเลย
อันนี้คลิปใหม่นะเพราะเมื่อกี้เขาจบคลิปแล้วเดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวเอาพี่แก้บมาจ้ะ
นั่นแหละ
เอาขึ้นหมดเลยเอามาหมดเลยน่ะ
ฮะอะไรเอาหมดเลยอะไรอ่ะ
ฮะ
พี่แก๊บ
แกบ
เอาแกะไปหมดเลย
แม่นเอาไปเลย
เริ่มบอกคนขับยัง
เอา
เดี๋ยวอย่าเพิ่งคนขับอย่าเพิ่ง
เราจะเอาแกบขึ้นแป๊บนึง
เอาแกบขึ้นเอาแกบขึ้นอีก
เอาแกะไปด้วยเอาแกะไปด้วย
แกะขึ้นอีกแล
แกบไปด้วยฮะท่านผู้ชม
้ว
เพราะหน้าดินมันอ่อน
เขาแกะไปใส่พักหมอ
เออ ก็ชมกับปุ๋ยนั่นนะ ยาก็
แกลบที่ ไว้ให้กับบุญเหลือบุญรอด
ที่นอน
แกะนี้เนี่ยมดมันมา
ที่นอน นี่ก็เอาไปใช้
ที่นอนของบุญเหลือบุญรอด
ไม่ผักหมดเลย
ใช่ เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์
ไม่มันมาจะมีเม็ดข้าวปี
มันจะมีเม็ดข้าวอยู่ตรงนั้น
โอ้มีเม็ดข้าวด้วย
อืม
จับเด้อบันนี้เด้อ รถที่เปื้อนอัน ขนาด
ไป
เบียร์ลูก
ไป
เดี๋ยวตัวที่นั่งก่อน
ไปแท้บ่บัดนี้
ไปแท้
จัดการที่นั่งก่อน
เพื่อคอย โยกรถ38รถ
อืม
โอ้ยมาหุ้งก่อนเนาะกำลังสิเป็นหมาก
ตอนที่เรานั่งมาตรงนี้ต้องนั่งกลับตรงนี้
ตายคอเลย
ไป
มะละกอ
เดี๋ยว
เดี๋ยวอย่าไม่ได้โทรศัพท์
เลย
มันไม่มีน้ำ
ไม่ฉันจะหล่นไหมเนี่ย ฉันรู้สึกว่าที่นั่งฉันมันจะ
มันน้อยบ่ ไป
ป้าเดี๋ยวเขาจะลองขึ้นที่ถนน เพื่อพุทธมันเยอะแล้วชนต้นไผ่
มือปราบอวกาศเดี๋ยวส่งเครื่องไทย
เฮ้ยเขามีฉายานะ
เอาใครดูฝั่งโน้นล่ะใครดูฝั่งนี้
ไป
ฝั่งนี้ห่างฝั่งนี้ห่าง
ไปแล้วเด้อค่อยจะเข้าบ้านก่อน
ห่าง
น้ำ
เออ
มาขึ้นมา
ไปเลยไปเลยไปเอาลงรถ ค่อยจะอันพิจารณากับป้าดาว่าเราจะเอาน้ำที่ไหนมาลดต้นไม้นี่
โอ้สองคนนี้ก็จะพิจารณา
นี่หนูฝรั่งด้วยกัน
มาดูแลกันเด้อสองคนนี้นะมะม่วงจะออกดอกแล้วนี่มะม่วงก็ยังรอนะ
มะม่วงมันจะออกดอกกันนะ
โอ้ไปเลยไม่ต้องรอยาก
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวค่อย
มะม่วงกำลัง
จะเอาน้ำมา
รอน้ำอยู่นี่
เอาน้ำกับป้าดาน่ะนะเอามาได้อยู่บ่
ฮะ
เอามาได้อยู่บ่เอามาน้ำเจ้าพุ่นนะ
สายยางมันไม่ถึงยาก
เอาใส่ยางตัวนี้ไปซื้อเดี๋ยวซะ
มันไม่ถึงมึงเนี่ยมันไก่แท้
ไกลบ่
ขนาดไปนี้เราไปห้อน เรื่องบุญเลยเด้อเรื่องเรื่องนะ
สวนผักป้าดา
ดูก่อนน้อง ว่ามันจะถึงไหมนะคะ
นั่นแหละเจ้า อันนั้นมึงนู้ ว่าต้นไม้ลุงมันจะตายหมดแล้วนะ เราต้องหาวิธีเอาน้ำจากที่ของคุณยูโรขึ้นไป ถ้านั้นมันจะตายหมดเลย โอ้เปียกเปียกโอ้เปียกเปียก ชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำฝน หืม ผักกาดกูดบ่นี่นะ
อืม
โอ้ใบก็กูดเนาะ อันนั้นผักกาดกุ้ง
รสชาติของเค็ม
เออนั่นล่ะ
ใส่ยางยางมันมาเติม
เมื่อเช้านี้ป้าที่บ้านเอาอันผักขมอยู่นี่ละ แซ่บได้เฮ้ย
แล้วพักของมัน
ผักขมนี่นะแซ่บ
ต้องเข้าใส่ยางยางนะมันใส่อีกเรื่องเลย เจ้าใส่ยางเจ้านะ อืม ชอบไปที่แล้วชอบไปที่
นี่จะล้มเฮาอยู่เมื่อกี้นี่
สลบเฮาอยู่เด้
อันนี้อาจจะ
โอ้จะสลบไปพุ่นน่ะ
ฮะ
สลบไปพุ่น
ไปพุ่นมาดึงไป
เออจะเอาไปน้ำ ดึงไปแล้วจะเอาไปน้ำ เพราะมันละต้อมีเฮาตัวนี้น่ะ มันละต้อมีเฮาตัวนี้น่ะมันซ้ำเดียวต้องเอาตัวนั้นไปต้อทั้งคู่ อืม เออ พูดไปเรื่อยนี่
อ้าวได้
ฮะได้ป่ะ
ได้แล้วได้แล้ว
ถึงไหมย่า
สำเร็จแล้ว โอ้ยต้นไม้ลงตายหมดเลย เราไม่ทำแล้วก็ แล้วจังแล้วจังมันก็ไม่มา
ถึงแล้ว อืม
ดูเนื้อต้นไม้มัน
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ตายแล้วทีนี้ ปล่อยมันก็คือมา
เห็นนะ
เห็น
เออ
การเลย การเลย ถ้ากล้าเพื่อเด็กๆ
ผักกาดอันคั้นส้มนั่นเด้ผักเขียวปีเนี่ย
อันนี้ได้ไปต่อซื้อเลยอีกค่ะ
ฮะ
เอาขึ้นไปต่ออีกบ่
นี่
ตัวนี้นะ
ไม่ใช่ก็มันสั้นเขาเราไปต่อหน้าเรื่องนี้เลย
เนี่ย
อืม ถ้าเราไปซื้อใหม่อีกอยู่นี่เอามาเสิร์ฟอย่างนี้อีกหนึ่งว่า
หืม นู่นขึ้นไปถึงนู่นแล้วพี่น้องเอ๋ย ได้การเลยไปรถ ฝั่งนู้นกัน คักแล้วนี่นะโอ้ตัวนี้เนาะเจ้าเราเสื้อตัวนี้
เออแล้วแปลงพักนี้
เขาขายมัดเท่าเลยนี่นะ
ฮะ
เขาขายมัดเท่าเลย
มันก็ไม่ได้แพงนะโคนมันนั้นเราค่อยไปทำนะโคนอันโคนใหญ่นี่นะที่เขาไม่แบ่งขายนะ600
โอ้
590
บ่
แต่ว่าค่อยซื้อมาเมื่อนั้นน่ะ ค่อยซื้อมา30 เม็ดนะ180 บาทเอง
บ่
30 เม็ด
นี่เขาจะปล่อยลงนานี่จะปล่อยลงนี่เลย